อันนี้ก็สร้างน้อยเหมือนกันครับผมกฐิน54 3,000 เหรียญเท่านั้นเองผมได้มาชุดเนี้ย ไหนอะอีกอันหนึ่ง นี่ ชุดนี้ผมได้มา10,000ครับผม มีคนตามจีบให้12,000สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่กำลังรับชมอยู่ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพามาชมพระใหม่นะครับ พระที่ออกใหม่ เดี๋ยว จะพามาชมนะครับ ใครบอกว่าผมไม่เล่นนะครับหลวงพ่อรวยพระใหม่ ถ้าเป็นวัตถุมงคลหลวงพ่อรวยนะครับ ผมเล่นหมดนะครับ เพราะว่าผมชื่นชอบในวัตถุมงคลหลวงพ่อรวย เดี๋ยวผมจะพามาชมนะครับ มาเลยฮะ พระใหม่ ตัวนี้นะครับเหรียญนี้นะครับ จะเป็นรุ่นบูชาครู นี่เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู ทองแดงมันปูนะครับ ชุดกรรมการนะฮะ บูชาครูออกปี64อันนี้ก็จะ เหมือนกันนะครับ ทองแดงมันปูชุดกรรมการ นี่ครับผมออกปี64นะครับ วัดเชิงเขา อันนี้จะเป็นรวย99เขียนว่า2563แต่ออกปี64ทำไมถึงออกปี64เพราะว่าเดือนธันวาปี63นะครับ ติดโควิดนะฮะ พระออกไม่ได้ก็เลยต้องเลื่อนมาเป็นปี64อันนี้จะเป็นรวย99เช่นกันครับผม เหรียญนี้เปิดยาก นี่สวยงามนะครับ 3K นะครับ 3K แต่ไม่เหมือนใครนะครับ สังเกตดูที่ตรงนี้ดีๆครับ ตรงที่หูไอ้ที่ตรงหัวนะครับ เป็นแจกทานนะครับ สร้าง 1,500 เหรียญ หายากมากเลยครับผม อันนี้จะเป็นเลข72นะครับ72ตัวนี้ผมเก็บมานานแล้ว คนมาตามจีบเยอะเลย อันนี้จะเป็นรวย99ครับ เงินพ่นทรายนะครับ สวยมากเลย รุ่นนี้ผมชอบมากๆ ออกแบบได้สวย แล้วก็ยิ้มรับทรัพย์นะครับ วัดเชิงเขา ออกปี63ตัวนี้จะเป็น กระไหลนะครับ กระไหลทอง เอ้ย กระไหลนาคลงยาแดงนะครับ พระใหม่ เล่นมนต์นะครับ เป็นวัตถุหลวงพ่อรวยนะครับ วัตถุมงคลหลวงพ่อรวย อันนี้ก็รวย99ครับ เงินพ่นทราย นี่ครับผม 3K ไม่เหมือนกันนะครับ 3K นี่ เห็นไหมครับ 3K ตัวนี้จะสร้างน้อยกว่า หายากกว่า เห็นไหมครับ ตรงหัวตรงเนี้ยไม่เหมือนกันนะฮะ อันนี้ เห็นไหมครับ อันนี้สร้าง 1,500 อันนี้สร้างประมาณ 5,000 เหรียญเนี่ย ผมก็จำไม่ได้ แต่อันเนี้ยผมชอบมากเลย สวยนะครับ ปิดไว้ อันนี้จะเป็น รวยเหลือล้นนะครับมูลนิธิ นี่ อัปปาก้าครับอัปปาก้า เหรียญรุ่นนี้ทำได้คมชัดมากเลย สวยงามครับคล้ายไตรมาส59นะครับอันนี้ก็เนื้อเดียวกันอัปปาก้า อันนี้ผมได้เหรียญแถมมาครับผม ไปที่วัดมา ไปถ่ายทำคลิปนี่นะครับ อันนี้รวย99ครับจะเป็นอะไรทำไมเป็นกล่องกำมะหยี่ นี่ครับสวยงามมากเลยครับเงินลงยาแดงนะครับ สร้างน้อยมากๆครับผม สร้าง999เหรียญเท่านั้น เห็นไหมครับผมเอาชัดๆเลย นิยมนะครับสีแดงของหลวงพ่อ ไปแบบเร็วๆนะครับเพราะว่ามันเยอะ เดี๋ยวค่อยเก็บทีหลังก็ได้ อันนี้จะเป็นอะไร บูชาครูเหมือนกัน อ้าว อันนี้พูดไปแล้ว ชุดกรรมการ ทองแดงมันปู อันนี้ดีกว่า อันนี้นะครับไม่ใช่ไตรมาสนะครับ ไม่ใช่ไตรมาสแต่เป็นรวยเหลือล้นนะครับชุดกรรมการ เนื้อเงินหน้าทองคำนะครับสวยมากๆครับผม เหรียญนี้เลี่ยมเก็บอย่างดีเลยครับกล่องไม่รู้หายไปไหนอยู่นี่แหละ นี่ครับผมสวยมากครับ ไตรมาส2นี่ก็รวย99ครับ สีแดงอีกแล้ว กระไหลทองลงยาแดงเห็นไหมครับสวยมากเลย นี่ เก็บนะครับ ไว้ก่อน 4,000 นะครับ อันนี้ 3,500 อ๋อทำไมมันแพงดูแล้ว แจกทาน 1,500 เหรียญ หายากครับผม อันนี้อะไรอีกเนี่ย บูชาครูเยอะจังอ๋อชุดกรรมการ นะครับ ทองแดงมันปู อันนี้ก็199ทองพ่นทรายนะครับผม ก็จะมีประมาณนี้ครับผมเพราะว่าบางส่วนผมก็แบ่งให้เพื่อนๆ นะครับพี่ๆทุกท่านนะครับ ที่ชม YouTube ผม ก็มีคนทักเข้ามาครับอยากได้เหรียญนั้นเหรียญนี้ถ้าผมมีเยอะ ผมก็ให้นะครับ ถ้าผมมีน้อยผมก็เก็บนะครับผม ส่วนมากผมจะซื้อเช่าเก็บ มาต่อครับผมต่อฝั่งนี้เลยฮะนี่ จะเก็บในกล่องอย่างดี ไม่ให้ใครเห็นเลยแต่ มี FC อยากเห็นบอกว่า พี่เก็บอะไร นะครับผมก็เลยเอาออกมาให้ดู ก็จะประมาณนี้นะครับ ให้ทุกท่านดูเอาเองนะฮะว่ามีเหรียญอะไรบ้างเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไป แต่พวกนี้แท้ทันแล้วก็หายากปีลึกทั้งหมดเลยฮะ โดยเฉพาะเหรียญนี้ครับผม มีคนมาตามจีบผมเยอะเลยส่งข้อความมา พี่ปล่อยเท่าไหร่เท่าไหร่ เหรียญนี้สร้าง500เหรียญนะครับ กฐินปี54หายาก อันนี้ก็นี่เพิ่งลงคลิปไปนะครับ ไม่ใช่เนื้อเงินฮะอัปปาก้าครับผม อัปปาก้าหมื่นยันนะครับปี53ปีลึก อันนี้ครับปี54กฐิน54คนตามจีบอันนี้ผมเพิ่งลงคลิปไปครับผม นี่เห็นอยู่นะครับป้าย เสมาบารมี54นะครับ ทองแดงนะครับ อันนี้ก็ ไม่ปล่อยนะครับผมไม่ปล่อย ไม่ปล่อยอันนี้ยิ่ง นี่ครับยิ่งสร้างน้อยครับ299เหรียญเองมีจานด้วยนะครับเห็นไหมฮะจานหมึก ไม่ปล่อยนะครับชุดขึ้นคอผมเลย อันนี้นะครับชุดกรรมการส่งน้ำปี57ยาวไปหรือเปล่าเนี่ยคลิป นี่อันนี้ก็ไม่ปล่อยนะครับ สร้าง500เหรียญเองครับผมสีแดงกับน้ำเงิน อันนี้ปี59นะครับเจริญพร สวยงามมากครับผม ปี59พิธีเดียวกันกับเลื่อนไตรมาสนะครับผม อันนี้จะเป็นไตรมาสนะครับ ไม่ใช่เนื้ออัปปาก้านะครับเป็นเนื้อเงินนะครับทำไมถึงรู้เพราะว่ามีคำว่ารวยอยู่ข้างล่างนะครับ อันนี้ก็สร้างน้อยเหมือนกันครับผมกฐิน54 3,000เหรียญเท่านั้นเองผมได้มาชุดเนี้ย ไหนอะอีกอันหนึ่ง นี่ ชุดนี้ผมได้มา10,000ครับผม มีคนตามจีบให้12,000ผมก็ ปฏิเสธไปนะครับเพราะว่าไม่รู้จะหาได้อีกไหม อันนี้ก็สร้าง1,000เหรียญนะครับอายุวัฒนมงคล90ออกปี53ปีลึกผมชอบ อันนี้ทุกท่านก็คงจะรู้นะครับ เลื่อนนะครับกระไหลชุดกรรมการ นี่ อันนี้ก็สวย นะครับ พญาไก่ผมลงคลิปไปแล้วพญาไก่เนื้อเงินลงยาน้ำเงิน อันนี้นะครับอายุยืน ปี55นะฮะ ปี55ลงยาแดง อันไหนที่ผมชอบนะครับผมจะจับเลี่ยมทองให้หมดเลย แล้วก็เก็บเวลาว่างผมก็มาส่องดู นะครับ โอเคเอาเริ่มเลท ลีดโอ นะครับรวยปุดนี่นะครับ อันนี้กรอบทองคำ90นะครับแท้นะครับ เนื้อเงินหน้าทองคำนะครับอันนี้จะเป็นของ แม่บ้านนะครับ1 บาท นะครับอันนี้ก็เลี่ยมทอง90เหมือนกันนะครับ โอเคครับผมคลิปจะยาวไปนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็มาแนะนำของเก็บสะสมของผมนะครับ ก็เล่นหมดครับผมไม่ว่าจะเป็นพระใหม่พระเก่านะครับออกวัด เชิงเขาหัวคุ้ง วัดตะโกผมเล่นหมดนะครับ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ